เราเรียกว่าบ่อใช่ไหมคะหนองบึง นี่นะคะ หมูพันปีวิวแม่น้ำแบบนี้ มันดีมันใสมันแบบคือขี่ไม่เป็นจะแหกโค้งไปหลายที ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงที่หมู่บ้านรักไทยแล้วค่ะ วิวดีมาก ตอนนี้ก็คือพักที่ชาสารีสอร์ทนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆกับรีวายรักไทยรีสอร์ทอะไรที่มันดังๆเนาะแต่ว่าเราจองไม่ทันเราได้ที่นี่แทนนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นน้ำอย่างนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันอากาศก็ไม่ค่อยเย็นมาก แต่ว่าก็คือชิลๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเราจองเรือไว้นะคะ เรือเนี่ยต้องจองก็คือได้รอบสองทุ่มครึ่งแต่ส่วนร้านอาหารตอนแรกจะจองแต่ว่าเขาไม่รับจองค่ะ เพราะว่าบอกว่าวันนี้คนเยอะก็คือ walk in เท่านั้น ลงมาอยู่ที่ริมน้ำแล้วค่ะ มันดีมันใสมันแบบดีมากเลยค่ะ ชอบประทับใจแต่ได้วันนี้คือไม่ค่อยหนาวแล้วจริงๆอะมันจะหนาวกว่านี้อีกประมาณแบบ สามถึงสี่ องศา แต่ว่าช่วงที่มาเนี่ยมันเริ่มร้อนแหละ คนก็แบบว่าค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้พลุกพล่านพลุกพล่านนิดนึง เดี๋ยวลองไปเดินดูหน่อยซิท่าเรือ ที่นี่เขามีให้เช่าจักรยานด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานขี่เล่นกันชั่วโมงละร้อยบาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะไปเช่ามานะคะ จักรยานไฟฟ้าชั่วโมงละร้อยบาท แต่ว่าปกติคือขี่ไม่เป็นมันก็มีความแบบมีความมอเตอร์ไซค์มากกว่าจักรยาน พุ่งจะแหกโค้งไปหลายที แต่ใครจะมาขี่ก็ถ้าขี่ไม่เป็นก็ระวังนะคะรถเยอะมาก มันมีเป็นแบบเวอร์ชั่นจักรยานไฟฟ้าที่เป็นจักรยานจริง ๆด้วยนะ แล้วก็อันนี้มันเป็น feel เหมือนสกูตเตอร์มากกว่า คือก็ครั้งแรกก็แอบตื่นเต้นมากเนี่ยจริงๆเราควรเช่าแบบแบบคันนั้นนะคะสี่ล้อ เราไม่ควรมาขี่แบบนี้ ไม่ควรเลย เดี๋ยวขอขอไปซิ่งก่อนนี่คือกว่าจะกว่าจะเป็นก็ซึ่งยังไม่เป็นด้วยจะหมดเวลานะคะหนึ่งชั่วโมง
Twelve seconds later.
เรากลับมาเป็นผู้ซ้อนค่ะ เออสบายใจที่สุดแล้วค่ะ ช้าๆนะ ช้าสุดแล้ว
ตู้เรือนี่สุฟรี
จองแล้วใช่ไหม
จองจอง
ไปกันเยอะอุ้ยพ่อหายไปแล้ว บนเรือเขานั่งกินข้าวได้ปะ ถ้ากินหมูกระทะบนเรือได้น่าจะชิล
ใช้วิดีโอถ่าย
<laughs> อุ้ยไปค่ะซิ่งไปเลย เราไปอย่างช้าๆ เฮ้ย เอารถไปคืนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเดินกลับไปที่ที่เราจะทานอาหารกันนะคะ เราทานกันที่ร้านอาหารรีวายนะคะ คือเมื่อกี้พอเริ่มจะแบบตอนขับรถกลับไปคืนอ่ะ อ้าวเฮ้ยขี่ได้แล้วแบบบรึ้นแอบแบบบิดแซงหน้าสามล้อเลย เออ เราสู้มากเมื่อกี้เริ่มชินละ เริ่มไม่ค่อยกลัว แต่หมดเวลาพอดี แฮ่ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวถ้าจะขี่เล่นก็เดี๋ยวเอาใหม่ น้องเนยแวะแล้วค่ะ แวะกินแล้วค่ะ นี่คือกินเองใช่ไหม หม่าล่าสองไม้
สี่สิบบาท
ไม้ละยี่สิบนะคะ
เดี๋ยวกลับมาเอา ค่ะ
มากี่นาทีคะเจ็ดนาทีป่ะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน จริงๆเราก็ เลือกมาผิดเวลาไปนิดนึงแต่ว่าก็คือคักดีค่ะ
เอายังไง
นี่เดี๋ยวเรากินร้านนี้ นี่คือเมื่อกี้เข้าไปในร้านอาหารแล้วนะคะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลืม ลืมหม่าล่าได้ขาหมูแล้วก็ลืมหม่าล่าเลยค่ะนี่รอ
โอ้
ควัน
ร้อนอะผู้โชคดีให้กินก่อนเลย
โอ้โห
อืม
อืมแก้ม อืมอร่อยอ่ะ อืม หอมมาก
มาละยี่สิบบาท
ดีอ่ะ อยู่หน้าคาเฟ่บ้านดินนะคะ
แต่ก็เข้าใจได้ขับรถมาประมาณพันกว่าโค้งนะอันนี้คือหมูเนี่ยเอามาจากตัวเมืองแหละแล้วก็ขับมาประมาณพันกว่าโค้ง
มาจากกรุงเทพจริงๆแล้วอะ
เห็ดอันนี้คือปีนไปเก็บบนดอยเนาะ
<laughs>
บุรีอยู่โดนทักปะ
มาแล้วค่ะเมนูเห็ดหอมผัดซีอิ๊วใช่ไหม อันนี้ของโปรดแล้วก็อันนี้เป็นไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้ค่ะไข่ให้ดู โอ้น่ากินแล้วก็จิ้มอันนี้
ที่เชียงใหม่
นี่นะคะหมูพันปีจะเป็นหมูสามชั้นแล้วก็เป็นผักกาดดองน่ากินมาก มาชิมไข่ยัดไส้กันดีกว่าค่ะ อืมข้างนอกเป็น feel ไข่เจียวยัดไส้หมู แล้วก็จิ้มหน่อยกับน้ำซอสแต่มันดูจีนๆนิดนึงค่ะต่อไปเรามาชิมนี่กันดีกว่าค่ะหมูพันปีทำมาแล้วพันปีกินวันนี้นะ เป็นกับผักดองค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกินกับหมั่นโถ
เพราะเห็นเรากินแล้วอยากกินตามปะ ใช่น่าจะอยากกินหรอก เนี่ย
อันนี้เห็ดซีอิ๊ว
เอาอันเนี้ย
เวลามาเหนือชอบกินมากเลยค่ะเห็ดหอมอบซีอิ๊วถ้าร้านไหนมีต้องกิน
แล้วไม่มาเหนือชอบกินอยู่ไหมคะ
กินค่ะเพราะว่าน้องทำให้กิน <laughs> อิ่มแล้วค่ะอาหารอร่อยอร่อยก็จะเป็นสไตล์จีนๆนะคะสำหรับถ้าใครแบบว่าอยากลองอะไรแบบนี้ก็คือตอนแรกอะนั่งตรงนี้ใช่ไหมวันนี้เราใส่เอ่อ Heattech มาข้างในด้วยเดี๋ยวจะไปล่องเรือก็กลัวว่าเอ้ยมันจะหนาวหรือเปล่าอากาศต่ำสุดแบบสิบแปด สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั่งกินข้าวก็ร้อนมากเลยค่ะแต่พอหลังจากนั้นกินเสร็จเราเริ่มมาแบบเริ่มเย็นแล้วเริ่มรู้สึกว่าลมมา เดี๋ยวลงตอนลงไปในน้ำน่าจะหนาวเพราะว่ามีลม ตอนนี้ก็สิบเก้าองศาแล้วนะคะเราทานอาหารเย็นเสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมารอสองทุ่มครึ่งแน่กว่าจะได้ขึ้นเรือคิวไม่ว่างเลยเดี๋ยวว่าจะนั่งนี่มันย้ายมานั่งส่วนของคาเฟ่ค่ะพอมันเป็นกลางคืนไปก็สวยไปอีกแบบนึงคนละ feel กับตอนกลางวันเลย เราขึ้นเรือกันมาแล้วนะคะ เรียบร้อยเขามีชาให้ทานด้วย
ตายอยู่คนเดียว
<laughs> หอมมากนี่คือชาอะไรอะครับ
ชาลังเมง
ชาอูหลงของที่นี่เหรอคะ ที่นี่ปลูกเองเหรอ อ่า เป็นชาอูหลงนะคะของที่นี่ ช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วย อันนี้ก็จะมีบริการให้นะคะสำหรับคนที่มาชาเฮ้ยมาขึ้นเรือที่นี่
ชาฟรี
ชาฟรีแถมแถม <laughs> เป็นผู้นำเรือนะคะตอนนี้ก็คือบ่อน้ำที่นี่เราเรียกว่าบ่อใช่ไหมคะหนองบึงเรียกว่าอะไรดี ก็คือเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งไหลมาจากภูเขาทางฝั่งพม่าที่ติดอยู่กับตรงนี้ ดีงามมากเลยบรรยากาศดีดีโอ้ยทุกคนคะตอนอยู่ในน้ำกลางคืนพอเป็นไฟอย่างนี้แล้วมันสวยมากเลยอ่ะบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากจริงโอ้ นี่น้องที่พายเรือนี่อายุสิบสี่เองนะคะ น้องขยันมากมาหารายได้พิเศษช่วงนี้ นี่ใครมาก็ได้แบบว่าอุดหนุน คน local คือมาที่เนี่ยต้องห้ามพลาดนะคะ แล้วก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดมาช่วง high season ให้จองล่วงหน้านะคะสำหรับถ้าใครอยากจะมาล่องเรือแบบนี้ เพราะว่าคนเยอะมากไม่งั้นจะพลาดนะคะ ตอนแรกลูกเกดเนี่ยจองคิวไว้สองทุ่มครึ่งแต่ว่าด้วยความที่เราทานอาหารเสร็จกันตั้งแต่หกโมงเย็นเราก็ไม่อยากรอนานเนอะก็เลยไปขอเขาเลื่อนคิว แล้วก็โชคดีมากที่เลื่อนได้นะคะ มาเป็นทุ่มสี่สิบเสร็จแล้วจะได้ไปแบบพักผ่อนเดินเล่นกันข้างบนต่ออีกหน่อยหนึ่งทำมากี่ปีแล้วครับ หนึ่งเทอมนี่ เก่งมาก แล้วก็น้องถามอะไรก็คือให้ความรู้ได้นะคะ สงสัยอะไรถามน้องได้เลยให้ความรู้เก่งมาก น้องนะคะ บอกว่าถ้าเกิดใครจะมาทั้งที่พักและเรือจองเลยนะคะ ข้ามปีเท่านั้นจองที่พักแล้วจองเรือเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะได้รอบเช้าเรือรอบเช้าก็มีเหมือนกันแต่คิดว่าตอนนี้น่าจะเต็มแล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้มา high season ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าก็จะไม่แน่นขนาดนี้ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ คือครืนครืนเครงมากเลย ซ้ายมือนี่ก็คือที่เราพักกันชาสา
เรียนโรงเรียนบ้านรักไทย ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมมาได้ไม่กี่วันนะครับ
หนุ่มๆมาเชียร์
เพื่อต้อนรับพี่ๆนักท่องเที่ยวนะ พี่น้องชาติพันธุ์ ว้านะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ฟังฟังเพลงหรือได้ยินด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็น ชุดการแต่งกายนะครับ ก็เป็นของพี่น้อง
นี่นะคะคือบันได จากถนนที่เราจะต้องเดิ นขึ้นไปข้างบนตรงนู้น อยู่ซับบนเลยค่ะห้อง ไปค่ะ ก็คือเมื่อกี้นะคะเขาว่ามีการแสดงเด็กของเด็กๆที่โรงเรียนบ้านรักไทยเนี่ยนะคะ มาแสดงให้ดูแล้วก็จะมีแบบว่าแต่ละชนเผ่าแต่ละชาติพันธุ์นะคะ ก็จะแตกต่างกันทั้งเครื่องแต่งกายแล้วก็ เพลงสามารถสมทบทุนช่วยได้หยอดกล่องอย่างนี้ ก็จะบอกนะคะว่าที่เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการพาผู้สูงอายุมาเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าที่พักมันลดหลั่นกันตามเขาอาจจะต้องเดินชันอาจจะต้องเดินเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าใครจะพาแบบว่าผู้สูงอายุมา ถ้าใครจะมาที่นี่ก็อย่าลืมเช็คกันให้ดีก่อนนะคะ ว่าที่พักเนี่ยต้องเดินขึ้นไหมรถไปจอดได้หรือเปล่านะคะ โอ้ ขึ้นมาเหมือนเป็นแบบจุดชมวิวเป็นสะพานนะคะโหวิวดีมากโอ้พระจันทร์เกือบเต็มดวงค่ะ หนาวขึ้นมากตอนนี้ วันนี้นะคะก็อยากจะใช้เวลาซึมซับบรรยากาศให้มันแบบนานมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ามันมาไกลมากนะคะ ทุกคนจะบอก มันก็แอบเดินทางยากนิดนึง นี่คือเราแบบอยู่สุดเขตประเทศไทยเลยนะคะ ติดกับพม่า แต่คือทางมันคดเคี้ยวมาก แล้วมันต้องอาศัย skill ในการขับรถนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาเนาะคือถ้าจะมาเองขับรถก็ต้องหาคนที่แบบขับแข็งนิดนึง เพราะว่าทางบางช่วงหลายทางโค้งแล้วชันมากพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาหกโมงเพื่อมาดูทะเลหมอกให้ได้ ก็ถ้าเกิดใครแบบไอ้นี่ก็มากันนะอากาศดีมากจริงเฮ้ย มาค่ะเรามาจุดชมวิวอีกที่หนึ่งของที่ชาสานะคะ เป็นมุมกำแพงเมืองจีน ข้างล่างยังมีดนตรีเล่นกันอยู่เลยนะคะ ดนตรีสดอ่ะบรรยากาศมันดีมากคือครื้นครื้นเครงมากเลยค่ะ happy ที่สุดเลย <laughs> คุณแม่นะคะ <laughs> โผล่หัวมา <laughs> ค่ะเดี๋ยวคืนนี้ลูกเกดก็จะขอไปนอนก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องตื่นมาดูหมอกบนผิวน้ำกันให้ได้ แล้วก็ดูพยากรณ์อากาศนะคะ พรุ่งนี้เช้า สิบเอ็ด องศาตอน หกโมง คืนนี้ good night ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ Good morning ค่ะ ทุกคนตอนเช้าตอนนี้เราตื่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่ง คือตื่นมาตั้งใจจะไปดูหมอกที่น้ำใช่ไหม แต่ว่าเออไม่มี แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวิวสวยอยู่ เดี๋ยวเรา ไปกัน เดี๋ยวขอฝ่าฟัน step ขั้นบันไดตรงนี้ไปก่อน แต่ว่าวิวดีมากเลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากอะโอ้เป็นแบบหมอกแค่จางๆอะคือเราดูรีวิวมาโหหมอกมันแน่นมากแล้วเมื่อคืนอะเมื่อคืนหมอกเยอะมาก เราก็เข้าใจว่าเช้าเนี้ยหมอกมันจะเยอะ เขาบอกว่าแบบธันวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีลมมันจะยังแรงอยู่ แล้วก็เลยอาจจะทำให้หมอกอะ มันแบบไม่หนาแน่นมาก เขาบอกว่าหมอกจริงๆจะมีเยอะช่วงมกรากุมภานะคะ แหมแหมค่ะลงมันเดินง่ายจริงๆเช้านี้คนก็แบบ เริ่มออกมาเดินกันแล้วค่ะ เริ่มออกมาเดินตอนนี้นะคะ สิบสอง องศาเท่านั้น คือแบบอากาศดีมาก คือใครไม่ตื่นมาก็คือเสียดายนะ เรามาทั้งที่เรามาซึมซับบรรยากาศให้มันคุ้มๆหน่อย แต่สิ่งที่เราเสียดายที่สุดก็คือหมอกบนน้ำค่ะ แต่ว่าเนี่ยคือเรือออกเยอะแล้วนะ ก็คือมีคนจองคิวกันเขาเริ่มแต่น่าจะหกโมงมั้งค่ะ เผื่อใครอยากได้แบบบรรยากาศมาดูวิวตอนเช้านะคะ ต้องจองข้ามปีนะคะ จริงๆเราอยากขึ้นรอบเช้าอีกรอบนึงด้วยนะคะเนี่ย แต่ว่าเต็มมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะเราจองมาแค่ตอนกลางคืน ไม่ได้ plan ว่าจะตื่นเช้า คือจริงๆอะควรนะ มาแล้วควรจัดทั้งกลางคืนทั้งเช้า เพราะว่าบรรยากาศมันต่างกันมาก ดูสิคะวิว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  งดงามที่สุด จะเป็นลายบุฟเฟ่ต์นะคะ มีข้าวต้มข้าวสวย ข้าวผัดนะ สารพัดข้าว มีไข่ เจียว มีสิ่งนี้ หมี่ซั่วเหรอ มีสิ่งนี้ ไก่ อันนี้อะไรนะคะ เมนูนี้คือ ไก่ผัดขิง ผัดผัก แล้วก็อู้นี่เขาเพิ่งเอามาลงเลยเลยค่ะ ร้อนๆร้อนๆ แกงจืด แล้วก็สิ่งนี้คือสิ่งที่เรารอคอย ชากาแฟใดๆมากมายนะคะ และบรรยากาศ นี่เขามีชาให้ด้วยนะคะ
กินเหรอ
วิธีก็คือ
เดียวข้าวหรือว่าอะไร
มันคว่ำอยู่ อุ้ย นี่ ชวบ อืม หอมมาก แล้วก็ไฮไลท์ที่รอคอย เมื่อกี้รีบกินข้าวนะคะ เพราะว่าอยากกินสิ่งนี้ หมั่นโถทอด จิ้มนมข้น อืม ยังกรอบกรุบอยู่ ที่บ้านรีวายนะคะ เอาตรงๆก็คือมันจะไม่ได้มุมแบบวิวแม่น้ำแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ที่ชาสาที่ลูกเกดอยู่อ่ะ มันจะมองมาเห็นน้ำเลย มันจะใกล้กว่ามากค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีที่พักที่อยู่ริมน้ำเยอะแยะมากสวยๆเลยนะคะ โอ้ และไฮไลท์ก็คือนี่ นี่คือบ้านรีวายรักไทยนะคะ ที่เราไม่ได้พักกัน ข้างในดีมาก เราไม่ได้เข้าเราก็มาส่องเขาจากตรงนี้เอาละกันนะคะ ถ้ารอบหน้าได้มาอยากจะลองพักที่นี่ดู โอเคค่ะทุกคนถึงเวลาต้องกลับกันแล้วนะคะสำหรับทริปแม่ฮ่องสอนที่มาบ้านรักไทยหนึ่งคืนนะคะ อากาศดีมาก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 บรรยากาศดีมากชอบที่นี่มากถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาอีกนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมาไม่ได้ยากขนาดนี้เนาะฝากติดตามด้วยนะคะกับ BeforeOld กับลูกเกดค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย